แฉหมดแม็กเลยนะครับก็แฉไปเยอะแล้วนี่ครับเห็นไหมนะครับถามว่านะครับเออนะครับก็แฉนะครับเห็นไหม นะครับถามว่ามุนียังยังอยู่กับป้าดีไหมเขาก็ยังบอกว่ารักลุงรักป้าเขาก็นับถือป้า นะครับนับถือลุงนับถือป้านั่นแหละครับเห็นไหมล่ะเออก็เขาก็พูดไปแล้วนี่ว่านะครับเออ เอฟ ซี นะครับของป้านั่นนะอันนั้นคือนะครับ เอฟ ซี หน้าจอนะครับ เอฟ ซี ดูหน้าจอ เอฟ ซี ไม่ได้ดูหลังจอนะครับหลังจอนะครับลุงป้าเป็นยังไงนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้แต่มุนีมันรู้นะครับ นะครับปู่มุนีเขารู้หมดก็มาพูดให้ฟังแล้วไง นะครับเออนะครับเขาก็พยายามจะขยายความ ให้ เอฟ ซี ลุงป้าได้รู้นะครับที่ตามมาน่ะลุงป้าก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรกับเขากับ เอฟ ซี เลยนะครับเห็นไหมก็แค่หลอก เอฟ ซี ไปวันๆน่ะนะครับไม่ว่าจะเป็นของค้าของขายอะไรพวกเนี้ยเห็นว่ามูมานะครับปู่มุนีเขาก็บอกแล้วเขาตัดนะครับตัดสินค้าต่างๆออกหมดแล้วทีนี้คือเขาจะโกยอยู่คนเดียวอ่ะนะครับเออโกยอยู่คนเดียว นะครับใครที่จะมาอยู่ฝั่งเขาอ่ะต้องโฆษณาขายของเขาอย่างเดียว นะครับอย่างปู่มุนีเนี่ยเขาขายลีอาด้วยนี่ นะครับเห็นไหมล่ะเออแล้วก็เตี้ยระวังไว้นะนะครับเห็นไหมนะเอาเอาอะไรไปวางข้างหลังนะระวังให้ดีนะนะครับชาเชออะไรพวกนั้นเตี้ยระวังให้ดีนะนะครับเออมันต้องมีทีพีสกินอย่างเดียวที่ไปตั้ง นะ เออถ้าเตี้ยทำอย่างนั้นเดี๋ยวระวังนะลูกนะนะครับสังเกตมานานแล้วก็มุนีนะครับเวลานะครับไลฟ์นะครับนี่นะก็ออกแนวแบบเหมือนรู้ว่าใครทำน้องนะครับมันรู้นะครับ นะ ปู่มหามุนีรู้ว่าใครทำน้องอะที่มันเข้าไปเกาะอยู่เนี่ยนะครับเห็นไหมเข้าไปเกาะจำเลยเพื่ออะไรล่ะครับเห็นไหมเขาเป็นคนฉลาดนะครับ เออพูดเอาง่ายๆนะครับเหมือนนกสองหัวนั่นแหละครับ เห็นไหมล่ะแต่ตอนนี้นะครับ เอฟ ซี เขาติดแงกแล้วอะนะครับเออ เอฟ ซี เขาติดเออนะครับติดติดมุนีแงกแล้วเห็นไหม นะครับติดมุนีขนาดทุกวันนี้นะครับเห็นไหมขนาดเปิดเผยนะครับการกระทำของจำเลยต่อ เอฟ ซี เนี่ยนะครับขนาดเปิดเผยว่าหลังม่านกับเอ่อหลังหลังกล้องกับหน้ากล้องเนี่ยมันต่างกันลิบนะครับเห็นไหมเออ จำเลยทั้งสองคนเนี่ยหลอก เอฟ ซี มานานมุนีก็บอกแล้วไงนะครับมหามุนีเขาก็บอกแล้ว นะครับเห็นไหมล่ะแต่ เอฟ ซี ก็ยังไปกันหนานแน่นะวันนี้นะครับขึ้นไลฟ์นะครับขนาดช่องประจานนะช่องประจานชาแนลลุงมงคลก็โหก็จะออกมาไลฟ์สดได้นะครับต้องต้องแหวกนะครับนะขอทางกลับหน่อยครับนะขอขอทางกลับหน่อยครับนะลุงมงคลไปแล้วเหรอนะครับไปแล้วนะครับไปขึ้นไลฟ์สดแล้ว นะครับเห็นไหมกว่าจะออกมาได้นะครับต้องอุ่มหำด้วยนะครับนะนะครับเดี๋ยวพวกนั้นนะหมันไส้แล้วนะครับเอายางดืดดีดหำเนี่ยนะครับลุงมงคลมาแล้วลุงมงคลมาแล้วนะเดี๋ยวจะยางดีดหำลุงมงคลอยู่นั่นแหละเห็นไหมล่ะเออ นะครับ แต่ที่ทำก็คือเพื่อปากท้องค่ะนั่นแหละนะครับปู่มหามุนีเขาทำเพื่อปากท้องนะครับดูจำเลยนะครับถ้ามาพูดถึงตามความจริงนะนะครับการกระทำในในในอย่างอะไรอ่ะเขาเรียกว่าการกระทำของของอะไรของของจำเลยเนี่ยครับที่มีต่อต่อมุนีนะครับที่มีต่อมุนีนะลุงมงคลว่ามันไม่แฟร์นะครับทำกับเขาแบบนี้นะครับเออคนเคยรักกันชอบกันเนี่ยนะครับแต่มาทำถึงขนาดนั้นเนี่ย นะครับเออช่องอื่นไม่ทำนะทำช่องมุนีช่องเดียวเนี่ยเออนะครับมดมันโง่ไงครับนะมดมันเชี่ยวเออมดอ่ะมันอ่ะ เออเชี่ยวมากกว่านะครับพระเอกมากกว่าแต่มันทำเพื่อปากท้องอ่ะมันมาอยู่ฟังนะครับเพื่อพันธมิตรนะครับเออมันไม่รู้ค่ะนะครับมดมันรู้ว่า เอฟ ซี ต้องการอะไรนะครับนั่นแหละนะครับ ด่าให้ เอฟ ซี ฟังเอกปิญญาสวัสดีนะครับนะมุกจ้ามาแล้วใส่พูดดีเนี่ยนะครับขนาดมันด่าให้ เอฟ ซี มันฟังนะนะครับ เอฟ ซี มันยังไม่ว่าอะไรเลยนะครับเห็นไหมล่ะไม่ว่าเลยนะครับเห็นไหมพูดประวัตินะครับของนะครับเออนะครับเออไอ้จำเลยทั้งสองเนี่ยนะให้ เอฟ ซี เขาฟัง เอฟ ซี เขาก็เฉยนะครับก็ยังรักปู่เหมือนเดิมเนี่ย เห็นไหมหมายความว่านะครับเขาเริ่มขยับออกไปแล้วนะครับเห็นไหมตอนนี้นะครับนะปู่มุนีนะเขาบอกว่าตามหาคนร้ายแล้วนะ นะครับตามหาคนร้ายแล้วนะตอนนี้นะครับเห็นไหมล่ะเออไม่เข้าข้างไม่เข้าข้างเขาแล้วนะ นะครับแต่เขาก็ยังบอกว่ารักลุงรักป้าเหมือนเดิม นะครับมันเป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะต่อ เอฟ ซี ของเขาอ่ะนะครับเออก็ยังรักลุงรักป้าเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมล่ะเออแต่มันก็เป็นคำพูดที่ศักดิ์สิทธิ์ไง เออบางครั้งบางทีเขาก็พูดจำเลยเห็นไหมล่ะหลุดออกมาพูดเหมือนเราเห็นไหมล่ะนะครับบางทีบางครั้งบางทีเขาก็หลุดออกมากับพูดจำเลยเหมือนกันนะครับเออเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเนาะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงมงคลด้วยนะครับ